งานอะไรเนี่ย
อะไรวะมิตรภาพอะไรสักอย่างเนี่ยมิตรภาพไร้พรมแดน รถตีดินเขารวมรถตีดินกัน
<laughs> รถตีดิน
ใช่ของพี่กิ๊ก
เรามาถ่ายกันแบบแวบๆนะ
แวบแวบแวบเดียวพอ
อันนี้เป็นเกียร์เนี่ยเป็นชุดเกียร์ข้างใน
ของพี่ออสแม็กป่องแม็กป่อง
แมงป่องแมงป่อง
นี่ของแม็กป่องของพี่ออสเขาเลยออสไรเดอร์
ออสไรเดอร์นี่เกียร์
ใช่เฟืองมันเฟืองทด
เฮ้ยแต่เรายังไม่ได้ไปเนี่ยอะไรนะเดี๋ยวเราต้องไปทำเกียร์กันหน่อยละ
เอาได้ดิ
นะ เด็ดเด็ดของเด็ด
น้าเขาชอบเล่นอะไรแปลกๆไง
อะไรนะ
น้าเขาชอบเล่นอะไรแปลกๆอยู่นะ
<laughs>
อะไรที่มันแปลกๆเกี่ยวความเร็วอะไรน้าเขาเอาหมดนะ
เอาหมดแหละ ป่าเดินเล่นหน่อยเดี๋ยวเราถ่ายเป็นช่วงๆเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร เพลงลิขสิทธิ์เข้า
ได้ไปทางนู้นไป
เชี่ยมันสวยเหมือนกันนะ
นี่นะ คนสำคัญ
ฮะ
ปาหน่วยไทยเจริญ
สวัสดีครับ
น้าแมน คนสำคัญของเราเลย
อ๋อเหรอสวัสดีครับ
ไรเขาเรียก หัวเรือ
หัวเรือ
หัวเรือพวกรถเกี่ยวเราพี่ออส
สวัสดีครับ
หัวเรือแล้ว
แหม นึกว่าใคร ไหนทำท่าไงนะออสไรเดอร์ <laughs>
รีวิวแม่งปอกให้แล้วเมื่อกี้
พอดีอยากมาดูอยากมาดู
30 โลผมบอกเฟืองหายไปตัวหนึ่ง
ฮะ
น้าละ
<laughs>
น้าหกอยู่
อะไรนะ
ไปเฟืองหายเลย นี่
คืออะไรอ่ะ
ลุงเข่งใหญ่สุด
สวัสดีครับ โอ้โหสีสัน
หัวเรือใหญ่
นี่ต้องบอกนะสีสันโคตรชอบเลยอ่ะ
ใช่
สีสันชอบมากชอบโอแท็กเถิกบ้านเรา
ก็ลุงเข่งก็เป็นต้นฉบับทั้งหมดของวงการรถเกี่ยวรถตีดิน
อ๋อ
น้องๆรวมกันได้ก็นี่เขาเลย
จริงวะเนี่ย
จริง
รูปทรงรูปแบบได้น้องๆเป็นไอเดียรุ่นใหม่ๆแนวคิดรุ่นใหม่ๆรุ่นนี้รุ่นแย้มฝาโลงแล้วสมองไม่ทันแล้วต้องลูกน้องใหม่ๆ
เขาบอกรุ่นนี้รุ่นแขวนพวงมาลัยสาวๆนะเนี่ย
รู้จริงเนี่ยรู้จริงเนี่ยรู้จริงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ไปคุยเด็กเสิร์ฟหน่อยเขาถามว่าน้ำอะไร น้ำอะไรก็ได้เขาตอบยังไงรู้ป่ะ
ฮะ
เอาน้ำหนูไหม
เฮ้ย มาแล้ว
อย่าให้ลุงต้องโชว์
<laughs> แล้วชอบแขวนพวงมาลัยด้วยเปล่า
แขวนไม่เป็นครับ
พวงอะไรในร้านไม่พอครับไปเอาศาลพระภูมิมา
โอ้โหนี่ตัวจริงนะเนี่ย
จริงเลย
ต้องบอกนิดนึงว่าแท็กสวยอ่ะเราชอบเรื่องของเนี่ย
เขา หัวเรือเลยครับเรื่องนี้ไม่ต้องกลัว
โหชอบมากเครื่องสีสัน
เราเดินแมง ป่อง
โหจริงอ่ะถ้ามีโอกาสนะได้ลองขับนะรอบ
เนี่ยน้าผ่าน แล้วไอ้ยักษ์
โอ
ลองไหมน้าแมนเดี๋ยวเรียก้ให้
ย
ลองไหม ขี่รถตีมารับน้าแมนตรงนี้ดิ ตรงหลังไทยเจริญ หลัง
ต้องบอกว่าโอกาสดีนะอยากขับมานานแล้วไอ้รถตีดินเนี่ยบอกตรง
อู่เก่ง ใช่ใช่มา
ทำไมต้องตีดินคุณ
ตีดินมันก็เหมือนพรวนดินอ่ะ
เพราะว่า
เออคันไหนมา
แต่ก่อนจะต้องใช้ควายไถ
อ่า
เอาให้น้าแมนขับ
ใช่ป่ะใช้ควายไถ
ตอนนี้ควายไม่อยู่
ควายไม่อยู่แล้ว
ขายควาย
ขายควาย
ส่งวัวเรียน
ส่งเรียน
เฮ้ยไม่ใช่เขาบอกขายควายส่งเด็กเรียน
อ้าว
ส่งนักเรียน
ถ้ารู้กลับบ้านเข้าบ้านไม่ได้นะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรบ้านผมสบายอยู่แล้ว <laughs> แต่บ้านป๋านี่ดิ
ครับ บ้านป๋าฝึกไปแล้วชินแล้ว
<laughs> ใช่แล้ว
ฝึกไปแล้ว
ว้าวสุดจัดจริง
ก็เป็นเครื่องมือนะครับของคนไทยเรา
อ่า
ที่เป็นแนวคิดเป็นน้องๆรุ่นใหม่ๆเด็กๆรุ่นใหม่ๆที่พัฒนาได้รูปทรงรูปลักษณ์ว่าควรต้องทำยังไงผมว่าสุดยอดใน ขณะนี้ผมว่าในเครื่องมือการเกษตรผมว่าในเอเชียไทยเราไม่ยอมแพ้ นะครับไม่ยอมแพ้เดี๋ยวไทยซิ่งขึ้นเลยเนี่ย
ครับผม เราจะขับคันไหน
คันนี้เลย
นี่มานะ
แล้วไปยังไงอะ เราจะขับคันนี้เหรอ
ขับคันนี้จริงอ่ะ โอเค มีประกันชีวิตป่ะครับ
อะไรนะ
ทำประกันชีวิตยังครับ
ยัง
เพิ่มวงเงินประกันชีวิตก่อนไหม
<laughs>
ย่อกันเอานะ
ความชิบหายจะมาเยือนแล้วเดี๋ยวใคร แล้วยังไงเนี่ย
ก็ เหมือนขึ้นพารามอเตอร์อะพี่
<laughs>
ที่น้าพาผมไปชวนผมไปแล้วผมกลัวอยู่อะ อารมณ์เดียวกัน
เดี๋ยวแล้วตาออสเขานั่งอย่างนี้แล้วจะเมื่อยไหมเนี่ย
ก็จะจับไข่ทั้งอ้ออย่างเดียว
อย่าเข้าเกียร์ผิดแล้วกัน
เดี๋ยวช่วยถือให้หน่อยนะ
อาป๋าถือดิ
จับแน่นๆนะ
อ่ะไปเลยโดนได้เลย
ไปเราไปกันดีกว่า
โอ้โห
เฮ้ยเฮีย
ไปแม่งเลย
เฮ้ยทำไมมันแรงเงี้ย
เดือดเลย เดือดมาดิฟแม่งเลยนะ เฮ้ยมาดิฟแม่งเลย
ดู มันจะไม่จมใช่ไหมเนี่ย
น้ำแม่งได้ทุกรถว่ะ อยากได้ทุกนี้ดิ เฮ้ยมันเอาเท้า อันนี้มันรถนิ่งแล้วเนี่ยใช่ น้าไปขับเป็นเขาได้ไง น้าขับเป็นได้ไง วนโค้งขาวหน่อยนะแม่ วนโค้งขาวหน่อยนะ
เดี๋ยวขอไปโชว์สาวหน่อยดีกว่า
ใช่ สั่ง
รู้จักรถตีดินเปล่า เขาบอกอะไรของมึงวะนั่นไงรู้จักรถตีดินเปล่าเบรกมันอยู่ตรงไหน
การตีแล้วพักมือนิดนึง คันเร่งพวกนี้มันจะเป็นคันเร่งตายตัว
อุ้ยแต่มันไวเหมือนกันนะ
ไวครับ
มันไวมากเลยอ่ะ
ไวนี่เพราะว่า
อยู่ที่เรารอบครับรถที่วงรอบ18 รอบของตัวเดินนะครับ
เฮ้ยผมนึกว่าไวเพราะตัวเดินแมงป่องไม่เกี่ยว
เฮ้ย
เราไม่ส่งมาไง
อะไรเป็นป่องนะอะไรเป็นป่องนะ
น้ำรถเป็นไรวะ
ตัวเดินเหรอ
ของไก่ตัวเดินไง
อ๋อ
ห้องเกียร์ที่ไปดูเมื่อกี้ ไปเลยชนไปเลย
คนในรถข้างบนไปเลยเหรอ
ไม่ได้หรอก
ไอ้คันนี้เป็นรถ
ไหนเนี่ย สินเจริญครับ
แล้วทำไม
อีกหน่อยนะอีกหน่อยเราลงไม่ได้อีกหน่อยคันเนี้ย
น้องฟ้าต้องขับอยู่
ถ้ารถอู่ไม่มีส่งลูกค้าไปหมดแล้ว สินเจริญใกล้เฮียเราไม่ค่อยเห็นกัน เราอยู่กับเฮียน้อยแล้วแล้วก็มาหา
สินเจริญ
สินเจริญยนต์
เดี๋ยวดับเครื่องก่อน โอ้สุดจริงอ่ะ
สุดไหมนะ
สุด
แต่ผมว่านะบ้ากว่า
เดี๋ยวอันนี้คือหางเขาใช่ไหม หรือชุดเดิน
ชุดเดินของเป็นของเขาตัวเดินแมงป่อง ตัวเดินแมงป่อง
เป็นสปอนเซอร์ของช่อง
ตัวเดินแมงป่อง อ๋อแต่ต้องบอกว่าของคุณก็ไม่ธรรมดาได้ข่าวมา
ครับผม
เดี๋ยววันหน้าเราไปลุยกัน
อ้าวรู้เรื่อง
เดี๋ยวดับเครื่องกันก่อน
ตกลงแล้วครับ
เนี่ย อันนี้ดับเครื่อง
นี่ผมเพิ่งเคยขึ้นครั้งแรกนะเนี่ยไม่เคยขึ้นเลย
แล้วก็จะเป็นครั้งสุดท้าย
<laughs> ต้องบอกเลยว่าสุดยอดเนี่ยกับเครื่องนี่เลยโอ้นี่วัยรุ่นขาจี๊ดเลยนี่หว่า โอ้ นะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องฮีโน่เนาะ โอ้ นี่ครับ
P11C
อะไรนะ
P11
P11 แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ตัวนิยม
ตัวนิยมเลย
ของวงการรถเกี่ยว
โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกมาเจอเลยบอกโอ้โหมันอะไรจะแรงขนาดนั้น วันนี้ต้องขอบคุณนะทีมงาน วัยรุ่นพันล้านแล้วก็เนี่ยออสไรเดอร์ด้วยสุดจัดจริง โคตรชอบเลย
นี่ลูกชายเขาน้องบาส
ฮะ
วัยรุ่นพันล้านนะ
วัยรุ่นพันล้านโอ้โห
นี่ลูกชายเขานะคนนั้น
เอาจริงเหรอ ทำไมหน้าไม่เหมือนพ่อเลยวะ <laughs> หยอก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 ป้า
รอพ่อเยอะ
หลอกกับพ่อเยอะเดี๋ยวเราลงก่อน ฮะ
ของมันเร็ว
อะไรนะ
เครื่องของมันเร็ว
เลือกรถตีเขามาเร็ว เดี๋ยวไปลงไปดูกันเดี๋ยวลงไปดูลงไปดูลงไปดูอันนี้อะไรนะ
ของมันเร็ว 6UZ
ของมันเร็วเหรอ
ใช่
มันไหวเหรอ โอ้ยรู้งี้กูใส่เต็มดีกว่า รู้งี้กูใส่เต็มนี่ของมันเร็วเหรอ
ใช่
จ้า
6UZ ที่อยู่กับ306อีตัว
อ๋อ โอ้สุดจัดว่ะ
ตัวนี้ฝาเรียบมันมีฝาเรียบฝานอก
แล้วดูดินี่เป็นห้องนี่ห้องแอร์ด้วย
นี่แม่งมีเขาใส่ไฟปะเนี่ย กูว่าใช่อภงเขา
โอ้กอง
อะไรของมันอภงเขาสุดยอดว่ะ ในอู่สมพงษ์อภงเขา เป็นอะไรที่
เออใช่เขาบอกเอา ของรถยนต์มาใช้มั้ง
นี่ไงเข้าเทอร์โบเนี่ย
อภงเขาสุดยอดว่ะในเรื่องทำรถอ่ะ
โอ้แต่เนี่ยมีแอร์ด้วยนะ
มีครับ
นวลรถขึ้น
เขาฉายายันแม่นะคันนี้
ยานแม่
ยันแม่
สมพงษ์การช่าง
สมพงษ์นี่สุดยอดแล้วเรื่องนี้ ความไฮเทคนะ
โอ้โคตรชอบเลยอ่ะสวัสดีครับ โอ้โคตรเท่เลย จริงขับแล้วขับอย่างนี้ไม่ต้องไปขับรถถังก็ได้ละมั้ง
เฮ้ยไปเมื่อไหร่เนี่ย
มัน เฮ้ยรอดิใจเย็นใจเย็น
ไปด้วย
<laughs>
อยากลอง
อยากลองเงี้ยอุ้ยแต่มันจอดเต็มเลย
ตอนแรกมันเยอะนะมาช้า
อะไรนะ
เยอะแล้วนะให้กลับไปบ้านเลย
อ๋อตอนแรกมากี่คันอะ
กี่สิบนะพี่อ๊อฟ
โอ้โหหลายสิบ
ผมก็ไม่แน่ใจอ่ะพี่
หลายสิบเลยเหรอ
เยอะเยอะอยู่
ว้ายเสียดาย
ปีที่แล้วก็70-80นะ
ไม่หรอกไม่มีคนชวนไง
เอาผมก็รู้ไหมดูนึกว่าน้าเห็นแบบที่เขาแชร์พี่อ๊อฟก็แชร์ไม่ได้หยุดเนาะ
เอา
โอ้ยช่วงนี้ไม่ได้ดูอะไรเฟซเฟิร์ส
ดูแต่สาวไงเรื่อง
ไม่ได้ดู
ไอ้นี่ใหญ่เลย
<laughs> หนูนะนะนะโอ้โห โคตรซิ่งอ่ะโคตรซิ่งบอกเลย เดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปบุกโรงงานกันเนาะเดี๋ยวขอบุกไปที่โรงงาน
แมงป่อง
แมงป่อง บอกเลยว่าวันนี้โคตรมันครับเอามันเอาพูดตรงอะเอามันจริงๆอะไม่ได้โกหกจริงๆผมเป็นคนชอบขับรถอย่างนี้นะไม่ว่าจะรถไถรถ6 ล้อรถ10 ล้อรถพ่วง
แต่น้าแม่งบ้าแม่งขับได้ทุกอย่างอะ
ก็
ทุกรถอะ
มีรถเด็ดด้วยนะ <laughs> รถเด็ด <laughs> ปะเดี๋ยวเราเจอกันรอบหน้า รอบหน้าเดี๋ยวเราไปบุกโรงงานทั้งพรกินรี แมงป่อง
วัยรุ่นพันล้าน
แล้วก็วัยรุ่นพันล้านเฮ้ยคุณยังติดไทเทเนียมผมอยู่
เอาตัวอย่างมา
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เบรกสั่งกันไหมยัง
สั่งแล้วครับพร้อมไปใส่แล้วครับอีกประมาณ 2-3 วันโทรมาแล้ว
โทรมาแล้วนะ
จานของ ThaiRacing ครับ
โอ้โห นะ
จานแรกของโลก
จานแรกของโลกด้วยนะเพราะ
ครับผม
แล้วจานสุดท้ายป่ะ
น่าจ๋าพี่
<laughs> ไม่เพราะผมไม่ค่อยอนุญาตให้ใครใช้
แต่ต้องขออนุญาตเขาไม่ทำให้นะ
อ๋อ
ผมไม่
ต้องอนุญาตนะแม่นะ
โรงงานไม่ทำให้
ครับผม
อันนี้ผมอนุญาตเฉยๆป้าเราไปหาดื่มมาขอแห้งแล้วไม่ไหวแล้ว
ไป
คอแห้งครับ
ขอแห้งป้า
ทำงานแป๊บเดียวคอแห้งกันแล้ว
ขอแห้งนะครับ
นี่เขาตากแดดตั้งแต่เช้า
เกมหมดเลยเนี่ยวันเนี้ย